ซนจะตาย
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อให้มันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรุม
เขาชอบให้ซื้อของไป
ไม่ใช่ให้
เฮ้ยมีชะนีด้วยเหรอ นั่งอยู่นั่นน่ะ
คนห่วย
นั่งเต็ม
นี่ไง นี่ไง อย่าขับเร็ว ทั้งหมาทั้งลิงเลย
มันจะดักหน้ารถ
เอ้ย
แล้วโลกเขากินนมอยู่
ลูกก็เกาะอยู่
โอ้ยตัวนี้ก็มีโลกอีกสิบบาทเอง
น่าเองมันตัวตะแนวมาปูลวก
เออ นี่ก็เมียนตะเปิด
แอะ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 เมื่อกี้รถกัดหมู
ว่าแหละแต่ไม่อยากให้ บอกยายให้มันด้วยกันเงี้ย
อืม
ต้องซื้อกระจกไปเถอะไม่เอาไม่อยากเปิดกระจกคลาย เคยโดนแล้วไม่ใช่อะไรก็เลยกลัว
ไม่เคยไม่รถมันขยับเลยเนาะ
เยอะแยะเขี้ยวดะนะเรากำลังให้ถั่วตอนแรกก็ไม่ได้กลัวอะไรล่ะ อย่างเงี้ยโอ๊ยโอ๊ยกูไม่เอาแล้ววิ่งเข้ารถอย่างไว
มันแหววเลยอ่ะ
เออ
มาเอ้ยนี่
เบะสบะ
สบายสเน่กี่ออยแจ้งให้
นี่กินนมกินนม
ให้นมกินให้อะไร แต่เราไม่เคยลง
มาเอ้ยนี่
นานเห็นไหม เห็นไหมเมียนชูรสเมียนมาจากบางแสน เครื่องส้มตำข้างล่างข้างหลังอ่ะ มันเททิ้งหมด
มันรื้อไง
นะ
เฮ้ย มันเดินเหมือนแหววเลยอ่ะ
ตัดเนี่ยเออนำโกนเจ้า
ของก็มี
พูดว่าซีปิงเนี่ยกินหมดที่ไหนล่ะ
อยู่บนหลังคาพะนะ
โกนสิบวมแล้วเหรอ
โอ้ลูกกิน
เออไปซีบานหมดเลยนะหนุนเต็มอ่ะเอาของใหม่เรื่อยๆไง
โอ้ยดูดิลุงเราเหยียบมัน
ขึ้นได้ทางเดียวป่ะ
ดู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 มันจนให้เต้มีแต่แอะเลยเนาะ
โพดข้าวโพด
ค่ะเวียนจะจอดให้เราเหยียบไหม
ดูมันดิ
กระโดดเร็วจะตาย
เออเน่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 นะ
หมดแก้ว
ที่เราเศร้าแรง
นั่นน่ะซีมึงไม่หมดที่ไหนนู่น
อะ
ข้าวโพดอ่ะ
อาพงฉลาดก็กุยซีอ้ายตัวเล็ก
เอามาอยู่กลางทางเหรอ
นั่นไง
โยงข้างหน้านะนะเหยียบ
มีที่นม
หมดแกรดัง้
ผัวมั่งก็ได แหมมึงนี่
โอ้ยตู้อย่างน่ารัก
มีลูกเยอะจนเหนือคุณ
เอาไปเลย เอาไปให้แหววเลย
นี่นี่ไม่ไม่ไม่
อีแววขย้ำตายค่ะโอ้ยน้ำเนียนซีสรูในของหองค่ะอดอยากที่ไหนล่ะ
โอ้นู่นรถตกกระเจ้ากระเจ้ากระเจ้าเจ้าล้อรถน่ะ
นี่
มันไปพยายามล้อรถเลย
เอาเอาไว้นี่
จำ
เออนี่ตัวนู่นน่ะ
ทำหมดหักที่ปัดน้ำฝนทำสารพัดเนี่ยเมียจ่าฝูงเห็นไหม
โอ้มาทางนี้ทำไมผอมแท้
กีทากีทาเวียมเวียนโอยซี่พอเมียน
โอ้
เขาเขาออกข่าวดูดิ ของกินสารพัด
เอ้ยมันมันไปกระย่ำไอ้ล้อรถน่ะ
เมื่อไปลื้อไป เอาคุยคุยลื้อ
แล้วเรากลับรถกลับยังไงอะ
ก็กลับไปทางนู้นไหน
อ๋อกลับทางนี้เหรอ
เอาหมามันไม่กัดลิงเหรอ
ไม่
โอ้โหตัวเล็กเยอะจังเลย
ถิ่นถิ่นฉัน
เดี๋ยวมันกระโดดเข้าหน้าต่างเหรอไม่คืน
อ่
โอ้ยน่ารัก
อ้วนน่ะ
า
อ่า
อันนี้ อ้วน
เธออ้วนมากเลย
นี่ก็
น่ะแต่ว่ามัน
โอ้โหหล่นแพรตก
โอ้คนจรานาเลยแม่เนี่ยจะมาจัดจัดจะเต็มนี่บอก
เต็มแหละเนี่ยป่าเนี่ยเขาจะได้ที่ไหนล่ะ กัดตายห่า
เอาบอกว่าบางตัวมันก็อยู่สูง
อืมจ่าฝูงสามสามตัวก็อืมนั่นมันก็ไหนอะนู่นมันไปถึงบางทรายด้วยนะ
ดู ดูแบกลูก
อ๋อ
โอ้ยอันนี้อ้วนเฉยๆโอ้ยอ้วนมาก
อันนี้ไม่ อ้วนไม่ใช่ท้องหรอก โอ้เอา
จ่าฝูงเปล่า
เอ็ดหลัง
โอ้ยอ้วนมาก
เอ้ยทำหมันเหรอ
แกแกซี่เราวิเอ็ดแบบ
โอ้ยดูดิ
ไหนเขาบอกว่าลิงตรงนี้ขาดแคลนอาหาร
นี่ไงดูดิ
นี่คน
ขาดแคลนจนพุงห้อยถึงพื้นน่ะ
อ๋อ
คนขายแล้วมันจะขาดเทเลน
เฮ้ยดูตรงนี้ดิ
นี่เขาเอามาโยนข้างข้างบนนี่ก็เยอะแยะ
เอ้ยลุงจงดูมันตัวใหญ่มาก
โอ้โห
โอ
อ้วนๆทั้งนั้นเลย้
ย
โอ้ตรงนี้ใหญ่ๆอ้วนๆใช่ไหม
จ่าฝูง
โอ้ย
โอ้ยดูแก๊งนี้ดิ
วรามัน
โอ้ยแล้ว
อ่าดูเขาติ๊ดติ๊ดติ๊ดกันดูเขาดู
ถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว
ลุงจงถ่ายวิดีโอไว้อยู่
มีทุกตัวเลย
โอ้
โอ้ยกอดลูกทุกตัวเลย
ย
ไปเอาลูกมัน
พวกมึงนี่เอาอะไรมาผอม
ไม่ไปเอาลูกมันมา มันจะทำอะไร
หือตามขย้ำเลยเนาะ
แต่ร้านอาหารตรงนี้อยู่ยังไงวะ
เพราะเขาติดกระจก
นี่นี่นี่ตะกระจกเนี่ยโยรถ
เขาให้ญาติไปรอตีห้าครึ่งถึงหกโมง เพราะเขาให้เวลาน้อย
เอาเหรอ
อ๋อ
ตีห้าถึงหกอุ้ยตายได้แค่นั้นเหรอ
อ๋อ
เราต้องไปเต็กตีอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
สาม
ให้ไปรอตีสี่จะทันไหมจง
ตื่นตีสามอาบน้ำตีสี่ออกไปถึงไหมตีห้าครึ่ง
ทาน
ถึงหกโมงเอง
เออ
นึกว่าให้รอถึงเก้า
ครึ่งชั่วโมงบ่าแล้วเอาเข้าเกตไป
เออ เราจะได้กลับมาเที่ยวต่อ
โอ้ยมันเก็บลิงคะเนียเธอ
เออ
โอ้ย
เอาพุ่มไปด้วยก็ได้ค่อยกลับไปอีกเนาะไม่ไป
ไปนั่นแหละ
อืม
ไปแล้วก็วนต้องวนกลับมาส่งหนูอีกไง
ไม่ไหวออกทางนี้เลยไม่ใช่
แสดงนี่ปรังบอก
มังเหยียบมันเนอะ
เรา อืมอืม
จะกัดล้อเอากระโดด
มันกระบอกขย้ำล้อเมื่อกี้
เออภายในทอดหลังคาเนส ลิงนี่จะอดตายอยู่แล้วมันออกขาย
เออนั่นน่ะน่ะคนที่เข้าใจบุญเขาก็เดินบา
เขาไม่กลัวเนาะเรากลัว กินมันไม่แพงหรอกของอาหารมันแต่เรากลัวมัน
อืมเขาก็วางข้างนอก
โอ้ แน่มือ
โอ้ยไขมันเป็นตับๆเลย
โอ้ย
เอาจริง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 
หูตารังเกยังยังกระซวยเลยหนู
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ไม่มันผลัดใบเอ้ยมันผลัดนู่น
ผล
ผลมีมีมีตีกันด้วยมีตบกันด้วย
นะ
อยู่นี่สกวมในหุ่นดี
ตีห้าถึงหกโมงเองเหรอญาติไปรอ
อืม
อะไรวะไม่ไปเร็วจัง
อ่าพูดแค่นี้
อืม
อ่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไป
ตีสี่
สามสี่สามสี่โมง